รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณเห็นอะไร คุณอาจจะคิดว่านี่คือที่ทำงานธรรมดาธรรมดา แต่ลองดูให้ดีๆสิคะ เห็นแล้วรู้เลยใช่ไหมคะว่านี่ไม่ใช่ที่ทำงานธรรมดาธรรมดาแบบที่คุณคิด เพราะว่านี่คือออฟฟิศแนวใหม่ที่สอดรับกับเทรนด์โลกที่เรียกว่า well-being หรือการทำชีวิตของเราให้ดี แล้วก็มีความสุขมากขึ้นในทุกๆด้าน ไม่เว้นแม้กระทั่งการทำงาน ถ้าไม่นับว่าทำงานแล้วได้เงินมาเลี้ยงชีพ โดยมากเรามักมองว่างานเป็นตัวบั่นทอนชีวิต แต่ในอนาคตงานจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะสำหรับคน Gen Y งานคือสิ่งที่กลมกลืนกับชีวิต การทำงานจึงต้องมีสภาวะที่ well-being ไปด้วยในตัว เมื่ออยู่ดี งานก็จะดีตามไปด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าการทำงานกับการมีชีวิตที่ดี แทบจะเป็นคนละเรื่องเลยค่ะ การทำงานคือความเครียด แต่ในเวลาเดียวกัน เรากลับต้องอยู่ในที่ทำงานไม่ต่ำกว่าวันละ 8 ชั่วโมง แล้วที่นี้เราจะทำยังไง ให้การทำงานกับ well-being ในที่ทำงานเป็นเรื่องเดียวกัน คำตอบของเรื่องนี้อยู่ที่แนวคิดตั้งแต่เริ่มสร้างออฟฟิศกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึง CMO Group หลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นหู แต่ถ้าพูดถึงงานอีเวนต์ระดับประเทศ อย่างงานประกวดนางสาวไทย BOI Fair Motor Show The Voice งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ รวมไปถึงงานคอนเสิร์ตดังๆ ล้วนเป็นผลงานของ CMO Group สวัสดีค่ะคุณเชอรี่
สวัสดีค่ะค่ะคุณมัด
ค่ะ วันนี้ก็อยู่ตรงออฟฟิศ แต่ว่ามันต่างจากออฟฟิศที่เราเห็นมากเลยนะคะ ก็อยากให้อธิบายหน่อยว่าเห็นสวยๆ ขนาดนี้เนี่ยมีแนวคิดยังไง
คือจะบอกว่าออฟฟิศของ CMO Group อะนะคะ
ค่ะ
เรามีแนวคิดมาจากคำว่า work live and play
ค่ะ
เรามองเห็นว่าการมาทำงานเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแค่มาทำงานแล้วกลับบ้าน แต่เรามาใช้ชีวิตแล้วเราก็มาเล่นสนุกได้ในที่เรียกว่าเป็นที่ทำงานนะคะ
ค่ะ โอ้ที่นี่มีโต๊ะปิงปองด้วยเหรอคะ
ใช่
พนักงานเครียดก็มาเล่นได้เลยเหรอคะ
ใช่เลยค่ะ
<laughs> พี่เล่นแล้วใครเครียดใช่ไหมแต่หนูเครียดกว่าเดิมอีกอะหนูเครียดมากหนูไม่เล่นแล้ว
คือจะบอกว่ามันเป็นเทรนด์ที่มีมาสักพักในต่างประเทศแล้วนะคะ ถ้าเรามองดีๆ เราจะเห็นว่า Google อ่ะเขาเป็นคนนำเทรนด์นี้เข้ามาหลายๆ
อ๋อ
คนจะนึกภาพแบบ เฮ้ยออฟฟิศที่มันมีอะไรมากกว่าการทำงานคือออฟฟิศ Google ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งเทรนด์เนี้ยมันเริ่มมาจากที่ว่าคน generation ใหม่อ่ะโดยเฉพาะคน Gen Y เขาไม่ใช่คนที่แบบว่ามาทำงานแล้วกลับบ้านอีกต่อไป เขาเป็นคนที่แบบเน้นเรื่องของการมีไลฟ์สไตล์การมีวิถีชีวิต การออกกำลังกาย
ค่ะ
การมี community ซึ่งตรงนี้มันเลยเป็นเทรนด์ที่ทำให้ออฟฟิศสมัยใหม่เนี่ยหันมาให้ความสำคัญเพื่อจะรักษาคนกลุ่มนี้ให้เขามีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ ดีไซน์หลักๆของออฟฟิศที่นี่คืออะไรอะคะ
จริงๆออฟฟิศที่เนี่ยประกอบไปด้วย 3 ตึก ยกตัวอย่างของตึก CMO เนี่ยค่ะออฟฟิศจะอยู่ใต้
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ที่โชว์งานศิลปะ
ค่ะ โห นี่คือออฟฟิศเหรอคะเนี่ยไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ไหนคะออฟฟิศ
ใช่ ถ้ามองดีๆ
เห็นแต่งวงช้าง
จะเห็นว่าเนี่ยคือที่เราบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ประติมากรรมนะคะ
โอ้โห
ส่วนออฟฟิศเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ เป็นกล่องกระจกกระจกมีห้องประชุม คือแก่นของธุรกิจ CMO อะค่ะ เราขายไอเดีย
ค่ะ
เราขายความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
แล้วเราก็มีความเชื่อว่าศิลปะเนี่ยเป็นตัวที่จุดประกาย การเอาศิลปะมาใกล้ชิดกับพนักงานเนี่ย เรามั่นใจว่าจะช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเขาให้มีมากขึ้น
อืม
ซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อองค์กรเราในภาพรวมค่ะส่วนอาคารที่
อ๋อ ค่ะที่สอง
2 ชื่ออาคาร The Eyes นะคะเป็นอาคารของบริษัทที่ทำด้านวิดีโอ
ค่ะ
production แล้วก็มัลติมีเดีย
อ่าฮะ ค่ะ
ซึ่งอาคาร The Eyes เนี่ยเราสร้างในรูปแบบ modern ที่เน้นเรื่องของการประหยัดพลังงาน
ค่ะ
มันจะเป็นอาคารกระจกแต่ว่ามันจะถูกหุ้มด้วยเหมือนเป็นเหล็กอีกชั้นหนึ่งแล้วเจาะรูๆไว้
ค่ะ
ซึ่งไอ้เหล็กอีกชั้นหนึ่งที่มันครอบกระจกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะช่วยลดพลังงานจากความร้อนจากแสงอาทิตย์
ข้างนอกโอเค นี่ดูดีมากค่ะนี่คือฟิตเนสของออฟฟิศเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นฟิตเนสที่ปกติแล้วอะค่ะช่วงเลิกงานเนี่ยก็คือจะมีพนักงานมาใช้บริการกันเยอะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเลิกงานนะคะ ก็จะมีแค่บางคนที่มาใช้
โหแต่อุปกรณ์มันพร้อมเหมือนฟิตเนสแบบดังๆในห้างอย่างนี้เลยโอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่
นี่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เก่งกว่าสนุกเกอร์เมื่อกี้ไหมคะ พอแล้ว
ส่วนอาคารที่ 3 เป็นอาคารชื่อบริษัท PM Center นะคะ
ค่ะ
จะทำเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ แสงสีเสียง ระบบภาพสำหรับงานอีเวนต์ข้าวของเขาจะเยอะมากเลย
อ่าฮะค่ะ
คือเขาก็เลยสร้างเป็นเหมือนโกดังยักษ์ขึ้นมา แต่บนโกดังเนี้ยจะมีออฟฟิศลอยอยู่นะคะก็คือใช่ก็คือจะกลายเป็นว่าพนักงานทำงานอยู่ข้างบน
อ๋อมีออฟฟิศอยู่ข้างบนโกดัง
แต่เขาสามารถมองเห็นอุปกรณ์ที่เขาจะต้องทำงาน แล้วก็ลงไปหยิบของเอาไปใช้ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
3อาคารจะมีการออกแบบที่แตกต่างกันตามฟังก์ชัน
กิจกรรมที่มันกระชับสัมพันธ์แล้วก็รวมถึงออฟฟิศที่มันมีดีไซน์ที่มันแปลกมาก
ค่ะ
มันเห็นชัดไหมคะว่ามันส่งผลว่าพนักงานเรามีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นพนักงานเราไม่เครียดหรืออยากมาทำงาน
ง่ายๆเลยอะเปอร์เซ็นต์คนเข้าคนออกจากที่ฝ่ายบุคคลเขาเก็บอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันลดลง เขาบอกว่าเขามีความสุขในการใช้ชีวิตที่นี่มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยังมีคนเหมือนที่เมื่อกี้คุณมัดบอก
ค่ะ
อยากจะเข้ามาทำงานกับเรา ซึ่งเป็นคนเก่งๆทั้งนั้นเลยคือจะบอกว่าออฟฟิศที่เข้ามาทำงานอยู่ใน partition เล็กๆ
อ๋อ ค่ะ
5 โมงกลับบ้านนะคะ
ใช่
อย่างเงี้ยมันต้องใช้คำว่าอาจจะล้าสมัยไปแล้วสำหรับ
อ๋อ
ยุคนี้ ถ้าเกิดว่าองค์กรยังยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ
ค่ะ
ทำงาน 9 โมงเช้าเลิกงาน 5 โมงเย็นอยู่แต่ในคอกเล็กๆ อย่างเงี้ย พนักงานก็ไม่น่าจะมีความสุขในการทำงาน โอกาสที่เขาจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับองค์กรมันก็คงจะน้อยลง พนักงานเก่งๆรุ่นใหม่ๆ
อืม
เขาก็อาจจะไม่มีแรงบันดาลใจที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นานๆ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงานเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราปรับตัวให้รับกับพฤติกรรมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นอะไรที่ ช่วยสร้างให้องค์กรเติบโตไปพร้อมกับพนักงานอย่างยั่งยืนนะคะ
อืม โอเค ใบสมัครอยู่ไหนคะ คุณเห็นอะไร อย่าบอกนะคะว่าคุณเห็นแค่พนักงานออฟฟิศ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องนั่งทำงานอยู่กับโต๊ะ อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา เชื่อว่าคุณเองก็จะสามารถบอกได้ว่าการนั่งทำงานนานๆแบบนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดอาการอย่างหนึ่ง เขาเรียกอาการนี้ว่า Office Syndrome และแน่นอนว่า Office Syndrome ย่อมไม่ก่อให้เกิดสุขภาวะที่ดีแน่ๆค่ะ ประชากรที่อยู่ในวัยทำงานของไทยมีเกือบ 40 ล้านคนเลยนะคะ ส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่ในที่ทำงานกันวันละ 8-9 ชั่วโมง แล้วถ้าเจาะลงไปเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศ จะพบว่ามากกว่า 10% ของคนกลุ่มนี้ จะป่วยด้วยโรคเรื้อรังที่เกี่ยวพันกับการนั่งอยู่กับที่ อย่างเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเป็นต้น นี่ยังไม่นับรวมอาการปวดเมื่อยบ่า ไหล่ นิ้วล็อก หรืออาการปวดศีรษะที่เกิดจากความเครียดต่างๆอีกนะคะ เรียกว่าคนทำงานออฟฟิศนี่เสี่ยงต่อเรื่องสุขภาพไม่น้อยเลย หลายคนพอทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ก็เลือกที่จะไปพักผ่อนโดยการดูหนังกินข้าวออกกำลังกาย แต่ว่าก็ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่เลือกพักผ่อนด้วยการนวด ซึ่งทำให้เกิดความต้องการนักบำบัดด้วยการนวดเพิ่มขึ้นมาก ถึงกับขั้นมีโรงเรียนเปิดอบรมสอนนวด แล้วก็สอนทำ Spa โดยเฉพาะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอย่างหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นต้องให้คุณกรดแนะนำก่อนว่าชีวาสมอะคาเดมี่นี่คืออะไรคะ
ถ้าจะพูดคำว่าชีวาสม Academy เนี่ยต้องย้อนกลับไปสักประมาณปีพุทธศักราช
ค่ะ
2538 ตอนนั้นเนี่ยเราได้กำเนิด รีสอร์ทสุขภาพ
ค่ะ
ที่หัวหินขึ้นมา ชื่อว่าชีวาสม International Health Resort
อ๋อค่ะค่ะ
จนชีวาสมเนี่ยได้ติดอันดับในระดับโลก ปีที่ 10 ของการเปิดเนี่ยนะครับเราก็ได้กำเนิดชีวาสมอะคาเดมี่
อืมค่ะ
นะครับผู้ที่เข้ามา เป็นพนักงานใหม่ที่ชีวาสมที่หัวหินด้วยเราก็จะมีการเรียนการสอนที่นี่เบื้องต้น
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็เปิดให้กับสาธารณชนครับ
สัดส่วนเยอะกว่าไหมคะต่างชาติกับคนไทยที่มาเรียน
ก็ จริงๆแล้วสัดส่วนของคนไทยเนี่ยเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับก็อยู่ประมาณ
อ๋อค่ะ
70-30
อย่างสมมุติถ้ามันไม่มีความรู้เรื่องนวดหรือ Spa มาก่อนเลยแต่สนใจจริงๆเนี่ยค่ะอยากรู้ว่าต้องใช้เวลาเรียนทั้งหมดนานเท่าไหร่อะคะ
ผมก็กำหนดไว้ประมาณ 4 เดือน ก็จะประกอบไปด้วยวิชาเช่น Anatomy Physiology นะครับพอเรียนทฤษฎีเสร็จก็มาเป็นเรื่องของ
โอ้โฮ
Body Massage นะครับแล้วก็จบด้วยคำว่า Spa Treatment นะครับก็จะมี
อืม
4 คอร์สหลักๆ การบริหารจัดการก็เป็นเรื่องที่สำคัญ คนเปิด Spa มาก็คงไม่อยากจะเปิดใช้เงินใช้ทองเสร็จแล้วก็ปิดไป เพราะฉะนั้นก็จะมีวิชาเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยวิชาการบริหารจัดการ
อืม
Spa
เมื่อก่อนนะคะคนเข้ามานวดเพราะรู้สึกว่าอ๋ออยากจะผ่อนคลายเมื่อยจังเลยแต่ทุกวันนี้คนเริ่มเข้าร้านนวดมากขึ้นเพราะเกิด Office Syndrome อะค่ะเหมือนคนเริ่มทำงานกันตลอดเวลาอยากรู้ว่าชีวาสมมีเหมือนโปรแกรมเฉพาะที่สำหรับOffice Syndrome อะไรประมาณนี้ไหมคะ
ครับเราก็จะมีในเรื่องของวิชาทางด้านของตัวคอบ่าไหล่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีคอร์สที่เรียกว่าในบริษัทต่างๆถ้าเขาสนใจนะฮะเราสามารถที่จะพาคุณครูเนี่ยออกไปให้ความรู้นะครับเหมือนเป็นลักษณะเป็น
อ๋อ
on-site training
การนวดที่ดีนะคะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหนักมากนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่อยๆคลายจะดีกว่า เพื่อป้องกันภาวะบาดเจ็บหลังจากการนวดนะคะ เริ่มจากการนวดนะคะคลายบริเวณบ่าน้ำหนักเป็นยังไงบ้างคะ
อือหือ โหโอ้ my god เลยค่ะ <laughs> โห สบายมาก Spa เนี่ยมีอยู่ 2 รูปแบบใหญ่ๆนะคะ อย่างแรกเราจะเรียกว่า Urban Spa หรือว่า Spa ที่ให้บริการคนเมือง ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะให้บริการเป็นแพ็กเกจหรือว่าเป็น Day Spa คือให้บริการทั้งวัน ส่วนแบบที่ 2 ก็คือการไป Spa ที่อยู่ต่างจังหวัด ซึ่งแบบนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่านอกจากจะได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้ว ถือว่าเรายังได้ refresh ตัวเองด้วย ซึ่งเราเรียกแบบนี้ว่า Wellness Travel ค่ะ อยากให้อธิบายนิดนึงอะค่ะว่า Wellness Travel นี่คืออะไรอะค่ะ
ถ้าแปลกันตรงๆก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มันไม่ใช่เฉพาะของคำว่า Spa อย่างเดียว การทำ meditation การทำสมาธิ อาหารสุขภาพนะครับ ในเรื่องของความงามนะครับแม้กระทั่งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ค่ะ
มันก็อยู่ในวิถีของคำว่า wellness tourism เหมือนกัน
โอ้
นักท่องเที่ยวในลักษณะเชิงสุขภาพเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่มีอัตราเนี่ยการเติบโตสูงที่สุดในโลกปัจจุบัน
อืม
คือเรียกได้ว่าคนยิ่งเครียดมันก็ยิ่งทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยจะหลีกหนีสิ่งเหล่านั้นออก
อ๋อคิดว่าเทรนด์เนี้ยค่ะพอมันมาเรื่อยๆคิดว่าใช้เวลาอีกนานแค่ไหนคะกว่าที่เมืองไทยของเราจะก้าวไปเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพเช่นด้าน Spa หรือนวดอย่างเงี้ยค่ะ
ทั่วโลกเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณอันดับที่ 14 แต่ถ้าถามว่าโอกาสประเทศไทยมีขนาดไหนมีสิครับนะครับเพราะคนเราเนี่ยคือคนไทยเนี่ยนะคือตัว
ค่ะ
คีย์ที่สำคัญนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ การเป็นที่หนึ่งของโลกคำว่าไทยทัชหรือว่าคำว่า
อืม
Thainess เนี่ยหาไม่ได้ที่ไหนในโลกเลย
อืม
นะครับ มันมีอยู่ในตัวในไอตัวยีนของพวกเรา Spa ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเราสามารถจะดัดแปลงเอาเรื่องของวิถีของความเป็นไทยเนี่ยเข้ามาเพราะโลกกำลังตาม สิ่งเหล่านี้อยู่
คืออยากจะให้คุณกรดแนะนำว่าคนเมืองเนี่ยควรดูแลสุขภาพยังไงนอกเหนือไปจากออกกำลังกายทานอาหารเรื่องนวดนี่ก็สามารถแก้ปัญหาคลายเครียดได้หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ไอ้คำว่า workplace หรือว่า Office Syndrome เนี่ยนะครับมันต้องมองที่การใช้ชีวิตนอกเหนือจากการเดินเข้า Spa ก่อนเรื่องของท่านั่งหรือวิธีการที่จะต้อง มองหรืออะไรต่างๆพวกนี้มันจะมีศาสตร์ของมันไม่ใช่อาศัยพึ่ง day spa อย่างเดียวนะครับคุณก็ต้องปฏิบัติตัวคุณด้วยนะครับหลายๆอย่างอาหารการกินคุณก็ต้องดูแลด้วย นะครับมันถึงจะเรียกว่าอยู่อย่าง
อืมค่ะ
สุขภาวะ
สุขภาวะดี ธุรกิจ Spa ในเมืองไทยมีมูลค่าตลาดสูงถึง 30,000 ล้านบาท มีลูกค้าจากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีความต้องการผลิตภัณฑ์ Spa ซึ่งนับแล้วเนี่ยมีมูลค่าตลาดสูงถึง 2,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ โดยประเทศไทยเรามีชาวต่างชาติเข้ารับบริการด้านสุขภาพในประเทศไทยรวมแล้ว 1.4 ล้านครั้ง ได้ยินแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคงเห็นอะไรเหมือนกันแล้วสินะคะ ใช่แล้วค่ะ โอกาสนั่นเอง คุณเห็นอะไร คุณอาจจะคิดว่านี่คือห้องพักในโรงแรมบูติกทั่วไป คุณคิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าลองดูให้ดีๆค่ะ เห็นไหมคะว่านี่ไม่ใช่ห้องพักธรรมดาธรรมดา แต่นี่คือห้องพักของรีสอร์ทที่มีแนวคิดแบบ slow life ที่จะช่วยพาคุณไปมีชีวิตแบบ well-being ได้ แม้เพียงชั่วคราวก็ยังดี มีการศึกษาในอังกฤษเกี่ยวกับคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกมีบ้านอยู่ใกล้กับพื้นที่สีเขียว ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ หรืออยู่ในย่านที่มีต้นไม้ใบหญ้าเขียวครึ้มสวยงาม กับอีกกลุ่มที่อยู่ในย่านที่มีแต่คอนกรีตต้นไม้หาได้ยาก พบว่าคนกลุ่มแรกมีความพึงพอใจในชีวิต และมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าคนกลุ่มที่สองอย่างเห็นได้ชัด คำถามก็คือ แล้วกรุงเทพของเรานี่ล่ะคะ มีพื้นที่สีเขียวมากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะไปหาพื้นที่สีเขียวได้อย่างไรกัน ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าพอถึงวันหยุดส่วนใหญ่ เราก็จะต้องเดินทางไปเที่ยวตามต่างจังหวัด แต่เอาเข้าจริงเนี่ยเหนื่อยยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่าต้องฝ่าฟันการจราจรที่รถติดหนักมาก คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าเราจะมีรีสอร์ทดีๆ อยู่ในพื้นที่สีเขียวใกล้ๆ ไม่ต้องเดินทางไกลมาก เหมือนอย่างบางกอกทรีเฮาส์นี่ไงคะแนวคิดของบางกอกทรีเฮาส์นี่เป็นยังไงคะ
ค่ะ บางกอกทีเฮาส์นะคะ เราก็จะอยู่ในคอนเซปต์ของ
อืม
well-being อะค่ะ
ค่ะ
คืออยากให้ คนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าได้รับการผ่อนคลายทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ
อืม
ทางด้านร่างกายเนี่ยอาหารของเราก็จะเป็นอาหารเวแกนนะคะ ซึ่งเป็นมังสวิรัติประเภทหนึ่ง เขาจะใช้เป็นอาหารทะเลกับพืชผักธัญพืชอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือเป็นวัตถุดิบที่ได้มาจากชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นดีต่อสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ แล้วจิตใจนี่ยังไงคะ
จิตใจอย่างเงี้ยนะคะก็คือที่ของเราใกล้ธรรมชาติอะค่ะแทนที่จะฟังเสียงรถความวุ่นวายในเมือง
อืม
เราก็มาฟังเสียงลมเสียงนกร้องโอบล้อมด้วยธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถมาพักผ่อนได้ง่ายๆใกล้ๆกรุงเทพนะคะ เดินทางจาก BTS บางนาแค่ 15 นาทีก็จะถึงแล้วอะ
แล้วสมมุติถ้าเกิดว่าโหทำงานเหนื่อยมากเลยแล้วก็นั่งเรือปุ๊บเดียวมาถึงนี่ปุ๊บที่บางกอกทรีเฮาส์เนี่ยมีอะไรให้เราไหมคะคือเราสามารถไปทำกิจกรรมอะไรได้อีกไหมคะแถวนี้
แถวแถวบางกระเจ้าเนี่ยนะคะมีที่เที่ยวน่าเที่ยวเยอะเลยอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะที่บางกอกทีเฮาส์ของเราเนี่ยก็เหมือนเป็นจุดแวะจุดหนึ่งของนักท่องเที่ยวนะคะที่เหนื่อยจากการปั่นจักรยานเล่นแถวเนี้ยค่ะนักปั่นจะเยอะนิดนึง
อืม อ๋อเห็นเป็นเส้นทางปั่นจักรยานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะจุดเด่นๆที่แวะเที่ยวได้นะคะคือวัดบางน้ำผึ้งนอกค่ะสามารถไปดูได้แล้วก็จะมีบ้านธูปสมุนไพรที่สอนทำผ้าบาติกแล้วก็สอนทำธูป
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะอืม
ค่ะอันนี้ก็จะสามารถแวะเวียนเข้าไปในวันเสาร์อาทิตย์ได้เหมือนกัน
ไม่ทราบว่าคุณฝนมีกิจกรรมหรือว่าโครงการอะไรที่มันตอบแทนชุมชนรอบข้างบ้างอะคะ
คือเราจะเก็บขยะ 1 กิโลทุกๆการเช็คอิน
จะ
1 ครั้ง คนที่มาพักนะคะ ก็จะรู้สึกดีว่ามีส่วนร่วมในการทำให้พื้นที่ตร้งนี้สะอาดขึ้นตั้ง
โอ
1 กิโล อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือ staff ที่ทำงานกับเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคนท้องถิ่นเกือบหมดเลย เราก็จะเข้ามาสอนงานให้เขาก็คือเป็นการเพิ่มรายได้สร้างอาชีพให้เขาด้วย
แนวคิด Eco แนวคิด Green ของทางบางกอกทรีเฮาส์เนี่ยมันดึงดูดคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะในสมัยปัจจุบัน
กลุ่มคนรุ่นใหม่อะค่ะ ก็จะเป็นวัยพวกเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
หรือว่า <laughs> วัยทำงานวัยรุ่นวัยทำงานตอนต้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เริ่มจะมองว่าชีวิตที่เขากินที่เขาใช้อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันส่งผลกระทบยังไงกับสิ่งแวดล้อมบ้าง
อุปสรรคในการทำรีสอร์ทที่มันจะต้องมีแนวคิด well-being นี่มันยากไหมคะ
ที่จริงก็ทำได้ไม่ยากนะคะ แค่ดูว่ารอบตัวของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วก็เราจะจัดการกับของเสียยังไงกับมันยังไงอย่างเงี้ยทำยังไงเราถึงจะปล่อยออกไปน้อยที่สุด อันนี้น่าจะเป็น well-being ที่ยั่งยืนมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนที่จะมาในวันนี้เนี่ยมันไปอ่านรีวิวเจอมาว่าที่เนี่ยมี digital detox ด้วยมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ด้วยความที่คนรุ่นใหม่อย่างเราๆนะคะ ขาดไม่ได้เลยกับโลกออนไลน์ แล้วก็อุปกรณ์ดิจิตอลนะคะ
ค่ะ
ทางเราเลยคิดว่าถ้ามาที่เนี่ยเราอยากให้พักผ่อนจริงๆ ทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ
ค่ะ
เลยคิดเป็นแพ็กเกจพิเศษและการโปรโมชั่นพิเศษ ถ้ามาฝากอุปกรณ์ดิจิตอลไว้ที่เรานะคะ เราลดให้เป็น 20% จากราคาปกติเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ เพราะว่าเหมือนตั้งใจไว้แล้วเนาะว่าเราจะมาพักผ่อนจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ
การทำ digital detox นี่อาจจะเป็นเรื่องจำเป็นก็ได้นะคะ เพราะเขาบอกว่าทุกวันนี้มากกว่า 61% ของคนทั่วโลกติดเล่นมือถือ แล้วก็ครึ่งหนึ่งของประชากรโลกเนี่ยชอบพูดคุยกันในโลกดิจิทัลมากกว่าคุยกันตัวต่อตัวทำให้เกิดอาการเสพติดเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นถ้าเราเว้นจากการใช้อุปกรณ์มือถือพวกนี้นะคะ แล้วก็หันมาทำงานที่ใช้มือมากขึ้น อย่างเช่น วาดรูปหรือว่าทำอาหาร ก็จะช่วยให้เราพักได้มากขึ้นค่ะ
เรามาดูห้องพักกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง Tree Top Net อะค่ะ
โอ้เปิดปุ๊บนี่ก็สัมผัสได้ถึงลมธรรมชาติที่เข้ามาเลยไม่ต้องใช้แอร์จริงด้วยค่ะ เห็นมีอันนี้ด้วยอ่ะกระจกใสๆ โอ้โห มันจะใกล้ชิดธรรมชาติไปไหนคะเนี่ย คุณฝนสังเกตไหมคะว่าพอเขาเช็คเอาท์ออกไปแล้วเนี่ยเขามี การเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจยังไง
ส่วนใหญ่แขกที่เช็คเอาท์ออกไปนะคะ บางคนเขาก็จะเขียนโน้ตเล็กๆ หรือว่าเขียนเป็น guest book ฝากไว้ให้เราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าที่พักสวย แล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็เหมือน การให้บริการของที่เนี่ยค่ะ ก็เป็นมิตร เขาสามารถพักผ่อนได้อย่างแท้จริง เหมือนแบบตัดผ่านมาอีกโลกโดยใช้เวลาแค่ 15 นาที แล้วก็พักผ่อนตรงนี้ก่อนที่จะมีพลังเพื่อไปลุย
อ๋อ
ในวันทำงาน เรียนหนังสือของเขาต่อไป
ค่ะ คนเมืองคนทำงานก็สามารถผนวกความสุขแล้วก็ชีวิตเข้ากับการอยู่ในเมืองแล้วก็การทำงานได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำให้งานเป็นเหมือนหนามทิ่มแทงในชีวิต หรือว่าเป็น pain in the ass เพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ให้สอดคล้องกับชีวิตของเราได้ค่ะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะว่า เราสามารถเปลี่ยนที่ทำงานให้มีความสุขมากขึ้นได้ เรามีบริการที่บำบัดอาการป่วยแบบคนเมืองได้ และเราก็สามารถมีสิ่งแวดล้อมที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก ช่วยบำบัดอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานให้เราได้ ทั้งหมดนี้คือการทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ชีวิตดีๆ สร้างได้ ชีวิตดีๆกำลังมา หลายคนเห็นสิ่งนี้แล้ว คุณล่ะเห็นหรือเปล่า?